สวัสดีครับ ช่องประสงค์นนแก้วนะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี นะครับมาชมนะครับบรรยากาศตลาดค้า มันแก้วนะครับที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ ร้านโชคมันแก้วนะครับ โชคมันแก้วทองนะครับจำหน่ายรับซื้อมันแก้วจากสวนปลีกส่งนะครับ เบอร์โทรตามนี้เลยนะครับ เจ๊ก็ใจดีมากนะครับ วันนี้ช่องประสงค์นนแก้วนะครับ ก็พาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เอฟ ซี มาชมนะครับ บรรยากาศตลาดค้า เผือกมันข้าวโพดนะครับ มันแก้วนะครับ ที่ใหญ่และเยอะที่สุดในประเทศไทยนะครับ ที่
จัดสวน
ตลาดอาคารพืชไร่นะครับ ตลาดไทครับผมนะครับ พาเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี นะครับ มาชมบรรยากาศ อันนี้เป็นมันแก้วนะครับ เบอร์สวยๆนะครับ ราคาเท่าไหร่ครับเจ๊เนี่ยเบอร์สวยนะ
มันมีขายปลีกกับขายส่ง
ครับ อันนี้ยกถุงเท่าไหร่ฮะ
ร้อยยี่
อ๋อร้อยยี่สิบบาทโอ้ถูกมากเลย
อ่าถ้าขายราคาส่งก็อีกเรื่อง
สิบสองบาทครับผมนี่ครับ
ราคาส่งก็คุยกันเอา
ร้อยยี่สิบบาท มีทั้งปีกทั้งส่งนะครับนี่ครับ สวยมากครับมันแก้วนะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ มากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรานะครับ ได้ทำคอนเทนต์ดีๆนะครับ หมายเพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับ ก็ พ่อแม่พี่น้องนะครับ เพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดนะครับ ต้องการมันแก้วนะครับ จะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับทานก็ขอเชิญได้นะครับ ที่ร้านโชคมันแก้วทองนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับ ตลาด อาคารพืชไร่นะครับ ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับนี่เป็นร้านเจ๊อู้นะครับจำหน่าย มันนะครับ มันนะครับเผือกมันข้าวโพดนะครับนี่ครับ มีมากมายหลากหลายร้านให้เลือกนะครับ เบอร์โทรตามนี้เลยนะครับแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องเนี่ยมีร้านสอเจริญการค้าครับร้านเจ๊แมวเล็กตลาดไทนะครับ เผือกมันทุกชนิดนะครับ ร้านเจ๊เอี้ยงนะครับลุงรันนะครับ รับซื้อจำหน่ายมันห้านาทีปลีกส่งนะครับ ร้านเจ๊สานะครับนี่ครับเจ๊สาไขมันนะครับ เพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดนะครับต้องการนะครับเผือกมันข้าวโพดนะครับ มันแก้วนะครับ ก็ขอเชิญได้นะครับ ที่ตลาดไทนะครับ วันนี้ก็เป็น วันที่หนึ่งนะครับ วันพุธที่หนึ่งนะครับพฤษภาคมนะครับ ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ก็เป็นวันเปิดตลาดวันแรกนะครับ อาคารที่เพิ่งจะสร้างเสร็จนะครับนี่เป็นอาคารที่ใหญ่มากนะครับ มีพัดลมตัวใหญ่นะครับ เย็นสบายนะครับเนี่ย พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ ต้องการนะครับเผือกมันข้าวโพดนะครับ จะซื้อไปกินซื้อไปขายซื้อไปรับประทานก็ขอเชิญได้นะครับนี่ครับ ร้านสมศักดิ์นะครับจำหน่ายและรับซื้อมันเทศนะครับ เผือกนะครับ มีมากมายหลากหลายนะครับ ยี่ห้อ หลากหลายราคาให้เลือกนะครับ ราคาไม่แพงนะครับผมนะครับ มันแก้วเมื่อกี้ก็สิบบาทสิบสองบาทนะครับเผือกมันก็เช่นกันนะครับมีหลากหลายราคากันไปนะครับ มีตั้งแต่ราคาสิบกว่าบาทถึงยี่สิบบาทนะครับถึงสามสิบบาทครับแล้วแต่เกรดแล้วแต่ไซส์แล้วแต่มันนะครับไม่ว่าจะเป็นมันห้านาทีหรือว่าจะเป็นเผือก อ่าจะเป็นมันเทศหรือว่าจะเป็นมันเทศเล็กอ่าหรือว่ามันญี่ปุ่นนะครับ นี่ร้านเจ๊วันนานะครับจำหน่ายและรับซื้อมันสำปะหลังเผือกและมันทุกชนิดนะครับร้านเจ๊แขกเจ๊ติ๊กนะครับนี่ครับ รับซื้อและจำหน่ายเผือกมันนะครับมันเทศนะครับเจ๊แขกเบอร์โทรตามนี้เลยนะครับร้านเจ๊แขกเจ๊ติ๊กนะครับ รับซื้อจำหน่ายเผือกมันเทศนะครับมันทุกชนิดนะครับ เป็นร้านมหาสิริชวรัตน์นะครับ ร้านมหาสิริชวรัตน์ตลาดไทนะครับจำหน่ายมันแก้วเผือกมันทุกชนิดนะครับเบอร์โทรตามนี้เลยนะครับแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ นี่เป็นร้านนะครับมากันเป็นลำรถเช่นกันนะครับเนี่ย สดจากไร่ใหม่จากสวนทุกวันนะครับตลาดไทยินดีต้อนรับนะครับ พ่อแม่พี่น้องนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ มากดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรานะครับ ได้ทำคอนเทนต์ดีๆนะครับมาให้เพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับ พาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เอฟ ซี มาชมบรรยากาศตลาดค้านะครับเผือกมันข้าวโพดมันแก้วนะครับ มันสำปะหลังนะครับ เป็นมันห้านาทีมันเทศนะครับมีมากมายหลากหลายราคาให้เลือกนะครับผม เยอะแยะมากมายนะครับ หลากหลายร้านให้เลือกนะครับชอบใจร้านไหนก็ซื้อได้เลยนะครับราคาไม่แพงนะครับ ถูก ถูกที่สุดนะครับในประเทศไทยครับต้องตลาดไทครับผมนะครับอาคารพืชไร่ตลาดไทนะครับ จำหน่ายเผือกมันข้าวโพดมันแก้วนะครับ หรือจะเป็น ถั่วลิสงต้มหรือว่าจะเป็นนะครับ มันเทศมันห้านาทีนะครับนี่เป็น อ่าอันนี้เป็นมัน มันห้านาทีก็มีนะครับมันห้านาทีนะครับ อันนี้เป็นมันเทศนะครับมันเทศมันฝรั่งมันญี่ปุ่นนะครับนี่เป็นเผือกนะครับ ราคาไม่แพงนะครับมีหลากหลายราคานะครับมีตั้งแต่ราคา อ่า สิบบาทนะครับสิบกว่าบาทยี่สิบบาทนะครับมากมายหลากหลายร้านให้เลือกนะครับ จำหน่ายนะครับ เผือกมันข้าวโพดมันแก้วนะครับมันห้านาที มีมากมายหลากหลายร้านให้เลือกนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เอฟ ซี ท่านใดต้องการก็ขอเชิญได้เลยนะครับที่ตลาดไทนะครับ อาคารพืชไร่ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับดูครับ ดูพัดลมนะครับใหญ่มาก อากาศเย็นสบายครับผมนี่ครับ ร้านนี้ร้านนั้นใหญ่มากเลยนะครับ พ่อแม่พี่น้องนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เอฟ ซี นะครับทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับที่เข้ามารับชมนะครับมากดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรานะครับได้ทำคอนเทนต์ดีๆนะครับมาเพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี ได้รับชมกันนะนี่ครับ มันแก้วสวยๆนะครับถูกมากครับราคาสิบกว่าบาทครับผม อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ นะครับร้านโชคสมจิตนะครับมันแก้วนะครับกล้าปางนะครับ จำหน่ายนะครับนี่ครับมันแก้วปลีกและส่งนะครับนี่ครับ มีมากมายหลากหลายร้านให้เลือกนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เอฟ ซี ท่านใดที่ต้องการนะครับมันแก้วนะครับเผือกมันข้าวโพดนะครับ ก็ขอเชิญได้นะครับที่ร้านโชคสมจิตมันแก้วนะครับกล้าปางนะครับนี่ครับเบอร์โทรตามนี้เลยนะครับแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ จำหน่ายมันแก้วนะครับ สวยๆนะครับนี่ครับขาวๆนะครับถูกๆด้วยนะครับนี่ครับ นี่ก็จะเป็นร้านโชควัฒนาครับเผือก หอมลูกเผือกสวยๆนะครับรับซื้อและจำหน่ายเผือกหอมลูกเผือกพันเผือกทุกชนิดนะครับ เบอร์โทรตามนี้เลยนะครับเฮียธงชัยครับผมนี่ครับ มีมากมายหลากหลายร้านให้เลือกนะครับ เยอะมากและก็ใหญ่มากและวงเล็บถูกที่สุดด้วยนะครับ มีมากมายหลากหลายร้านให้เลือกนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เอฟ ซี ท่านใดต้องการเผือกมันข้าวโพดก็ขอเชิญได้นะครับที่ตลาดไทนะครับ อาคารพืชไร่ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับคือตลาดไทครับผมนะครับยินดีต้อนรับนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับบริษัทอันนี้เป็นบริษัทสินในน้ำนะครับทรัพย์ในดินนะครับจำหน่ายเผือกมันนะครับ ทั้งปลีกและส่งนะครับนี่ครับเบอร์โทรตามนี้เลยนะครับแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ มีเยอะแยะมากมายหลากหลายร้านให้เลือกนะครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นนี่ครับ ร้านสอพานทองนะครับ เจเล็กนะครับจำหน่ายนะครับ รับซื้อเผือกมันเนาะ เผือกมันพันเผือกนะครับปลีกและส่งนะครับเบอร์โทรตามนี้เลยนะครับ เพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดนะครับ ที่ต้องการนะครับเผือกมันข้าวโพดมันแก้ว นะครับ ก็ขอเชิญได้นะครับที่ร้านสอพันทองอะไรร้านวันชัยนะครับสองห้าสามแปดนะครับผม มันส้มนะครับแครอทมันม่วงต้มมันม่วงเข้มมันไข่เหลืองมันผักกาด มันต่อเผือกนะครับลูกเผือกมีมากมายนะโหร้านนี้ร้านใหญ่มากครับผม เพื่อนๆพี่ๆนะครับ เอฟ ซี ท่านใดที่ต้องการนะครับเผือกมันข้าวโพดก็ขอเชิญได้นะครับ ที่ร้านวันชัยนะครับสองห้าสามแปดครับผมเฮียวันชัยนะครับเบอร์โทรตามนี้เลยนะครับแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี นะครับนี่เป็นร้านลุงมนนะครับเจยุพินนะครับ จำหน่ายเผือกมันข้าวโพดเช่นกันนะครับ ทางด้านนี้ก็จะเป็นถั่วต้มครับผมนะครับนี่ ถั่วต้มมากมายนะครับหลากหลายร้านให้เลือกนะครับราคาไม่แพงนะครับราคาหกสิบบาทหกสิบห้าบาทนะครับ ร้านทวีทรัพย์เจ๊น้อยนะครับจำหน่ายถั่วและ ถั่วคั่วถั่วแห้งนะครับนี่ร้านเจ๊แมะถั่วต้มนะครับจำหน่ายถั่วลิสงต้มปลีกและส่งราคาเป็นกันเองนะ สนใจติดต่อเบอร์โทรตามนี้เลยนะครับเจ๊แมะนะครับอันนี้เป็นร้านลำปางค้าส่งถั่วลิสงครับผมเนี่ย จำหน่ายถั่วต้มนะครับถั่วต้มถั่วคั่วถั่วแห้งถั่วดิบนะครับ เบอร์โทรตามนี้เลยนะครับร้านลำปางครับ ใหญ่มากแล้วก็เยอะมากนะครับ อันนี้ก็จะเป็นร้านนะครับ ร้านเจ๊อ้อยนะครับ เจ๊อ้อยน้องอันนะครับ เจ๊อ้อยอันตลาดไทนะครับ ขาถั่วต้มถั่วคั่วนะครับ เบอร์โทรตามนี้เลยนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ เอฟ ซี ท่านใดที่ต้องการถั่วต้ม หรือว่าจะเป็นเผือกมันข้าวโพดก็ขอเชิญได้นะครับ ที่ตลาดไทครับ อาคารพืชไร่ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ ตลาดไทยินดีต้อนรับนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่องนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ มากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราได้ทำคอนเทนต์ดีๆนะครับมาให้เพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี ได้รับชมกันครับกราบขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ